แต่ก็มีผู้เฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่ก็แล้วแต่เป็นบุคคลไปเนาะค่ะเนาะ น้ำผักกินกับป่นเนาะ แล้วก็มีลวกบักบวบฝรั่งค่ะ บวบฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ลวกกินกับป่นเนาะพี่น้องเนาะกับละ เวลาเร่งด่วนเฮาบ่มีเฮาต้องบ่ต้องนึ่งนะคะ เราก็เอามาใส่ไมโครเวฟ สวัสดีค่ะพี่น้องชาวครีเอเตอร์ชาวเฟซของเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ยายรัศมีสินำเสนอ เนาะค่ะเนาะ ปลาร้าปลาตัวใหญ่ของเฮาเนาะค่ะเนาะ ปลานี่ปลาร้านี่ยายเฮ็ดเองเด้อค่ะ หลายจังซี่ล่ะค่ะ แล้วก็แช่ฟรีซไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะอาหารของบ่ายวันเสาร์นี่แหละค่ะมีแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง เวลาเร่งด่วนเฮาบ่มีเฮาต้องบ่ต้องนึ่งนะคะ เราก็เอามาใส่ไมโครเวฟเฮาก็ไปแช่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะพี่น้อง คนอยู่เมืองนอกเพิ่นก็สิเฮ็ดประมาณนี้ค่ะ แต่ก็มีผู้เฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่ก็แล้วแต่เป็นบุคคลไปเนาะค่ะเนาะ แหน่เนาะค่ะเนาะมีข้าวตองนำด้วยค่ะมีฮอดผักข้าวตองกินด้วยค่ะพี่น้อง ผักข้าวตองแล้วก็มีมะเขือค่ะ นี่คือผักกับของเฮาเนาะค่ะ หนึ่งจังสี่แล้วอยู่คนอยู่ทางเมืองนอกเนาะค่ะเนาะเป็นบางคน หนึ่งแล้ว แล้วก็ กิน แบบว่าคันเฮากินบ่หมดนี่เนาะค่ะเนาะแพ็คใส่ถุงเนาะค่ะเนาะถุงน้อยๆพอแบบว่า ก็จั่งเฮาแพ็คถุง5 บาท10 บาทนี่แหละค่ะ แพ็คแพ็คแพ็คไว้แล้วเนาะผักกินกับป่นเนาะ แล้วก็มีลวกบักบวบฝรั่งค่ะบวบฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ลวกกินกับป่นเนาะพี่น้องเนาะกับละ เวลาเร่งด่วนเฮาบ่มีเฮาต้องบ่ต้องนึ่งนะคะเราก็เอามาใส่ไมโครเวฟก็สิแพ็คใส่ถุง แพ็คใส่ถุง ซ้ำถุง5 บาท10 บาทบ้านเฮานี่แหละค่ะแล้วก็ เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ยามแบบว่าสิมีถั่ว มีใบผักแพรว มีผักกาด มี ซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วโอ้ยสุดยอดเลยเด้ค่ะนี่ บ่ว่าอยู่ไสได้กินปลาร้านี่ก็มีแฮงล่ะค่ะ คันบ่ได้กินปลาเพราะว่า เป็นบางคนเนาะค่ะย้ำเป็นบางคน เนาะค่ะเนาะ ปลาร้าปลาตัวใหญ่ของเฮาเนาะค่ะเนาะ ปลานี่ปลาร้านี่ยายเฮ็ดเองเด้อค่ะ ซุป เห็ดนี่แหละค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ของเรานะคะเนาะไฮไลท์นี่คือ ทอดปลาร้าค่ะปลาร้าตอนเนาะค่ะเนาะ ปลาร้าปลาตัวใหญ่ของเฮาเนาะค่ะเนาะ ปลานี่ปลาร้านี่ยายเฮ็ดเองเด้อค่ะ ซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วโอ้ยสุดยอดเลยดิค่ะนี่ บ่ว่าอยู่ไสได้กินปลาร้านี่ก็มีแห้งล่ะค่ะ คันบ่ได้กินปลา ซุปใส่กันกับ ปลาทูน่าค่ะทูน่ากระป๋อง อันนี้ก็มีผัก กับเฮาเนาะค่ะเนาะผักซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วโอ้ยสุดยอดเลยดิค่ะนี่ บ่ว่าอยู่ไสได้กินปลาร้านี่ก็มีแห้งล่ะค่ะ คันบ่ได้กินปลา ซุปใส่กันกับ ปลาทูน่าค่ะทูน่ากระป๋อง อันนี้ก็มีผัก กับเฮาเนาะค่ะเนาะผักแหน่เนาะค่ะเนาะมีข้าวตองน้ำด้วยค่ะมีหอดผักข้าวตองกินด้วยค่ะพี่น้อง ผักข้าวตองแล้วก็มีมะเขือค่ะ นี่คือผักกับของเฮาเนาะค่ะซุป เห็ดนี่แหละค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ของเรานะคะเนาะไฮไลท์นี่คือ ทอดปลาร้าค่ะปลาร้าตอน หนึ่งจังสี่แล้วอยู่คนอยู่ทางเมืองนอกเนาะค่ะเนาะเป็นบางคน หนึ่งแล้ว แล้วก็ กิน แบบว่าหันเฮาเนาะค่ะเนาะ ปลาร้าปลาตัวใหญ่ของเฮาเนาะค่ะเนาะ ปลานี่ปลาร้านี่ยายเฮ็ดเองเด้อค่ะ แหน่เนาะค่ะเนาะมีข้าวตองน้ำด้วยค่ะมีหอดผักข้าวตองกินด้วยค่ะพี่น้อง ผักข้าวตองแล้วก็มีมะเขือค่ะ นี่คือผักกับของเฮาเนาะค่ะ ซุปใส่กันกับ ปลาทูน่าค่ะทูน่ากระป๋อง อันนี้ก็มีผัก กับเฮาเนาะค่ะเนาะผักยายทำเองนะคะหมักไว้3 ปีแล้วค่ะพี่น้อง ยายทำเองนะคะหมักไว้3 ปีแล้วค่ะพี่น้อง ก็เลย แบ่ง ชิ้นที่มันสวยๆค่ะ น่ากินน่ากินค่ะมาทอดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็บีบบักนาวหั่นหอมหลายจังซี่ละค่ะ แล้วก็แช่ฟรีซไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะอาหารของบ่ายวันเสาร์นี่แหละค่ะมีแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง หลายจังซี่ละค่ะ แล้วก็แช่ฟรีซไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะอาหารของบ่ายวันเสาร์นี่แหละค่ะมีแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าหยังแล้วค่ะข้าวตอง มีสะระแหน่ หนึ่งจังสี่แล้วอยู่คนอยู่ทางเมืองนอกเนาะค่ะเนาะเป็นบางคน หนึ่งแล้ว แล้วก็ กิน แบบว่าหันเฮา หนึ่งจังสี่แล้วอยู่คนอยู่ทางเมืองนอกเนาะค่ะเนาะเป็นบางคน หนึ่งแล้ว แล้วก็ กิน แบบว่าหันเฮารานี่บ่มีแห้งทำงานเด้อพี่น้องเด้อสิบอกให้ เขาเอิ้นว่าหยังแล้วค่ะ คาวตอง มีสะระแหน่ เพราะว่าเป็นบางคนเนาะค่ะ ย้ำเป็นบางคน ว่าป๊าดอยู่คนเดียวก็ซะมะ นึ่งโพดนึ่งว่า นึ่งไว้จั่งซี้นะ บ่แม่นหยังเดะค่ะ กินบ่ได้หมดคนเทื่อเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เวลาเร่งด่วนเฮาบ่มี เฮาบ่ต้องนึ่งนะคะ เราก็เอามาใส่ไมโครเวฟ ยายทำเองนะคะ หมักไว้ 3 ปีแล้วค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ ปลาร้าปลาตัวใหญ่ของเฮาเนาะค่ะเนาะ ปลานี่ ปลาร้านี่ยายเฮ็ดเองเด้อค่ะ ซุปเห็ดนี่แหละค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ของเรานะคะเนาะ ไฮไลท์นี่คือ ทอดปลาร้าค่ะ ปลาร้าตอนเนาะ ผักกินกับป่นเนาะ แล้วก็มีลวกบักบวบฝรั่งค่ะ บวบฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ลวกกินกับป่นเนาะพี่น้องเนาะ กับละไอ้ เลยแบ่งชิ้นที่มันสวยๆค่ะ น่ากินน่ากินค่ะ มาทอดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็บีบบักนาว หั่นหอม เก็บ อุ่นได้กินได้ทันทีเลยค่ะ เพราะว่าบ่ต้องมานึ่งให้ยุ่งยากอีกเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ เหตุผลก็เลยนึ่งเทื่อเดียวไปเลยค่ะ เลยซุปเห็ดนี่แหละค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ของเรานะคะเนาะ ไฮไลท์นี่คือ ทอดปลาร้าค่ะ ปลาร้าตอนแหน่เนาะค่ะเนาะ มีคาวตองนำเด้อค่ะ มีฮอดผักคาวตองกินเด้อค่ะพี่น้อง ผักคาวตอง แล้วก็มีมะเขือค่ะ นี่คือผักกับของเฮาเนาะค่ะ ได้มีโอกาสเอามาต้มค่ะ พอดีมื้อนี้ได้โอกาสสามีบ่อยู่บ้านค่ะ ก็เลยมาต้มปลาร้าค่ะ ต้มปลาร้าแล้วก็ เขาเอิ้นว่าหยังแล้วค่ะ คาวตอง มีสะระแหน่ ก็สิแพ็คใส่ถุง แพ็คใส่ถุง ซ้ำถุง 5 บาท 10 บาทบ้านเฮานี่แหละค่ะ แล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ยามแบบว่า เพราะว่าเป็นบางคนเนาะค่ะ ย้ำเป็นบางคน ใส่เนาะค่ะ สิกินกับข้าวเหนียวค่ะ นี่ก็คือข้าวเหนียวของเราค่ะ หลายคนที่สงสัยเนาะค่ะ สิมีถั่ว มีใบผักแพว มีผักกาด มี นึ่งจั่งซี้แล้ว คนอยู่ทางเมืองนอกเนาะค่ะเนาะ เป็นบางคน นึ่งแล้ว แล้วก็กินแบบว่าคันเฮา แนวกินช่วงบ่ายของวันเสาร์นี่แหละค่ะ นี่คือซุปเห็ดร่มเนาะค่ะเนาะ เห็ดร่มที่ยายเก็บมานี่แหละค่ะ ก็มาซุปว่าป๊าดอยู่คนเดียวก็ซะมะ นึ่งโพดนึ่งว่า นึ่งไว้จั่งซี้นะบ่แม่นหยังเดะค่ะกินบ่ได้หมดคนเที่ยเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เฮาก็ไปแช่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะพี่น้อง คนอยู่เมืองนอกเพิ่นก็สิเฮ็ดประมาณนี้ค่ะ แต่ก็มีผู้เฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่ก็แล้วแต่เป็นบุคคลไปเนาะค่ะเนาะ ก็เลย แบ่ง ชิ้นที่มันสวยๆค่ะ น่ากินน่ากินค่ะมาทอดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็บีบบักนาวหั่นหอมหลายจั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วก็แช่ฟรีซไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะอาหารของบ่ายวันเสาร์นี่แหละค่ะมีแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง ซุปใส่กันกับ ปลาทูน่าค่ะทูน่ากระป๋อง อันนี้ก็มีผัก กับเฮาเนาะค่ะเนาะผักหลายจั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วก็แช่ฟรีซไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะอาหารของบ่ายวันเสาร์นี่แหละค่ะมีแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง หลายจั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วก็แช่ฟรีซไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะอาหารของบ่ายวันเสาร์นี่แหละค่ะมีแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง ร้านี่บ่มีแฮงทำงานเด้อพี่น้องเด้อสิบอกให้ เนาะค่ะเนาะ ปลาร้าปลาตัวใหญ่ของเฮาเนาะค่ะเนาะ ปลานี่ปลาร้านี่ยายเฮ็ดเองเด้อค่ะ ซุปใส่กันกับ ปลาทูน่าค่ะทูน่ากระป๋อง อันนี้ก็มีผัก กับเฮาเนาะค่ะเนาะผักเพราะว่า เป็นบางคนเนาะค่ะย้ำเป็นบางคนเลย แบ่ง ชิ้นที่มันสวยๆค่ะ น่ากินน่ากินค่ะมาทอดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็บีบบักนาวหั่น